เสียงวิทยุเก่าในห้องเก็บของของคุณยาย จู่ๆก็ดังขึ้น มันไม่ใช่แค่สัญญาณรบกวน แต่มันคือเสียงจากอีกมิติ ลดา นักศึกษาสาวผู้รักวิทยาศาสตร์ แทบไม่เชื่อสายตา เมื่อจอวิทยุจิ๋วฉายภาพห้องของเธอเอง แต่ทุกอย่างกลับหัวกลับหาง ข้าวของสลับที่ รูปภาพครอบครัวกลับด้าน ความจริงนี้สั่นคลอนทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อมาตลอดชีวิต เธอพยายามปรับจูนอย่างบ้าคลั่ง สัญญาณเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ เงาของคนกำลังเดินผ่านหน้าจอ มันคือใคร ทำไมทุกอย่างถึงดูแตกต่างแต่คุ้นเคยขนาดนี้ จู่ๆ หน้าจอก็กระพริบถี่ขึ้น ปรากฏภาพผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าเหมือนเธอไม่มีผิดเพี้ยน แต่ดวงตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผู้หญิงคนนั้นเอื้อมมือมาแตะจอ ราวกับจะพยายามสื่อสารอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ทันใดนั้น เธอชี้ไปที่กระจกบานใหญ่ในห้องของลดา และในอีกโลกหนึ่งลดาอีกคนก็ชี้ไปยังที่เดียวกัน กระจกของลดาเริ่มสั่นสะเทือนรุนแรง ภาพในกระจกบิดเบี้ยว ไม่ใช่ภาพสะท้อนของเธออีกต่อไป แต่มันคือภาพของโลกอีกใบที่กำลังจะปะทะเข้ามา โลกคู่ขนานไม่ได้ซ่อนอยู่ แต่มันกำลังจะเปิดออกตรงหน้าเธอ